คุณแม่ลูกหนึ่งแต่ว่าหุ่น
คนแดงแจ๊ดมาก ชอบ
เชิญ
ว้าว ทุกคนมาดูเลย Oh my god คุณแม่
เชิญ ใหญ่หน้าใหญ่กว่าหน้าเราอ่ะ
กัดเลยลูกอ้าปากกว้างๆฉันว่าเธอทำได้
Fresh.
Hi สวัสดีค่ะทุกคน Zareen นะคะ แล้ววันนี้ Zareen ก็จะพามาเจอกับพี่ชี พี่ชีสวัสดีค่ะ โอ้โห รถใหม่
ฮัลโหล
รถใหม่ค่ะทุกคน แดงแจ๊ดมาก ชอบ Zareen สีแดงชอบมากนะคะ มาค่ะพี่ชี เป็นยังไงบ้างอ้ารถ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ชีนะคะ เจ้าของคลินิก
สถานความงาม
ใช่ที่ซิดนีย์นะคะ
ก็คุณแม่ลูกหนึ่งแต่ว่าหุ่น ใช่ค่ะ เพราะว่าเครื่อง
โอ้ เซอร์ไพรส์มาก อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆนะ
อ่าฮะ ลูกหนึ่งลูก19แล้ว ลูกเรียน
ฮะ
ทันตแพทย์อยู่ค่ะ เดี๋ยวชาวซิดนีย์ได้พบกับทันตแพทย์สาวนะคะ จากไทยอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
เขาเป็นแม่เธอได้เลยนะคะตากล้อง ขอถามหน่อยว่าอันนี้คือ
Mustang ค่ะ Ford Mustang GT เครื่อง 5,000 V8
ไม่ค่อยได้เห็นที่นี่นะสลิมมาอยู่ที่นี่ Oh my god
<laughs>
แรงมากนะทุกคน
0 ถึง 100 ใน10 วิ
อ๋อได้ลองหรือยัง อยากไป test มากๆเลย
ได้
ไว้ไป test กัน
ได้
ขอดูรอบๆคันหน่อย
ได้เชิญเชิญ
ว้าว ทุกคนมาดูแล้วสวยมาก
เชิญรอบคันเลยค่ะ
โอ้ my god หนูต้องกอดดีๆใช่ไหมคะเข็มขัดอยู่ไหน Oh my god คุณแม่
ตำรวจ
กันแดดหนักนะลูก
เฮ้ยหมวกระวังเอาไว้หมวกเองนะบิน
เราจะไปไหนกันคะวันนี้
วันนี้ไป Double Bay
Bubble Bay
ใช่
โอเค ตอนนี้กำลังเช็คอินนะคะ เพราะว่ารถมีระบบ
ตามหาว่าน้องอยู่ตรงไหน
มีทุกคันไหมคะ
ถ้าเป็น รุ่นใหม่ๆอ่ะจะมีทุกคันที่แบบ register ผ่านแอปอะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่ออกแนวคล้ายๆ เอกมัยบ้านเรานะแต่ชอบโซนนี้อ่ะ
ใช่ตอนนี้เป็น Double Bay Rose Bay จะไม่ได้แออัดเหมือนในเมืองในเมืองก็ดีนะ แต่แบบในเมืองค่อนข้างที่จะ
ความแตกต่าง
วุ่นวายไปสักนิดนึงสำหรับคนที่อยู่มานาน อย่างดิฉัน
เหมาะสำหรับแบบ
แอ
tourist นักท่องเที่ยว
ใช่ ใช่ใช่จะสะดวกเนี่ยคือเนี่ยขับออกไปนิดนึงนี่คือทะเลนะแถวเนี้ยเป็นโซนทะเลหมดเลย ตอนขากลับเดี๋ยวพาขับรถออกไป
My first time.
I'm barely getting by. Got a heavy load that's trying to break my mind. Can you tell me what you see? Maybe help me up this wall that's been blocking me. Hey, hey, getting closer every day. Hey, hey, getting closer every day.
วันนี้เราออกจากบ้านมาด้วยแบตทั้งหมด 7% นะคะ เรามานั่งรถสปอร์ตครั้งแรกด้วยแบต 7% เราเคยจะตีตัวเองมากตอนเนี้ย แค่ติดชมพูปะ
เอาชมพูลงแล้วนะ ชีวิตนะคะไลฟ์สไตล์ Double Bay Double Pay
จะบอกว่าเบอร์เกอร์ที่นี่ใหญ่มาก
ก็บอกแล้วทุกอย่างที่เนี่ยเธออย่าได้คาดหวังว่ามันจะเล็ก
เอามาดู หักปะ ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าเราอ่ะ
ว้าว
เราจะกินไงดีอะ
มาแล้ว
เป็นฉันฉันกินแยกฉัน ฉันต้องแยกฉันกิน
จริง
แต่ถ้าเป็นเธอเธอสามารถกัดทั้งคำได้เลย กัดเลยลูกอ้าปากกว้างๆฉันว่าเธอทำได้ ไม่ได้อะ
ๆเนี่ยแหละวันชิวๆของ น้ำมันจะหมด
เอา คนนี้แบตหมด คนนี้น้ำมันจะหมด ชอบดอกสีม่วงนี้มากเลยอะ
เขาเป็นคนที่มีมุมมองในชีวิตที่เขาแบบ success ใน stage ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนเพื่อนจะเป็นเพื่อนต่างวัยสูงอายุไปเลย
อือฮึ
<laughs> มันเลยทำให้การพูดการจาของดิฉัน มันกลายเป็น อาจจะดู
เป็นผู้ใหญ่
ใช่ แต่ว่าบางที เราไม่มีเวลาให้เสียเวลาแล้วทุกคน เรื่อง 80 20อย่างที่พี่เคยพี่แชร์กับหนูไปอ่ะหมายถึงว่าชีวิตมี100เราทำ80คือแอ้งทำ
เวลาสำคัญ
สารพัดสารเพแต่ว่ามันกลายเป็นว่าตอนนี้ พี่ชิดทำ20%ของ100%เพื่อที่20%นั้นนะมีคุณค่าเท่ากับ80%ของชีวิต เมื่อก่อนเราทำ80%เราเหนื่อยมากเลยอะเราเหนื่อย
ค่ะ
เราไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็หวังว่าแบบหวังใจว่าวันเนี้ยสิ่งที่พี่ชีแชร์ไปอ่ะ ก็หวังว่าหวังใจว่า จะมีเขาเรียกว่า adapt ไปเอาไป adapt ใช้ในชีวิต
adapt เสมอทำตามเสมอว่าจะกินผักหรือว่าจะนำเข้าเสื้อผ้าแนวคิดสำคัญคือนี่
เดี๋ยวไม่ไหว
host อยู่นี่
ใช่เดี๋ยวนางไม่ไหวเดี๋ยวนางมาบอกเองฉันจะไม่ใช่แบบ ทำนู่นทำนี่โอ้ไม่หลบไปเอาให้สุดหลบแม่ยุส่งไปเลย
อันนี้ก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณแม่
ได้เลยวันนี้เขามาขับรถเที่ยว
ที่พามา Double Bay นะคะ ไม่เคยมาเลยครั้งแรกของน้องฝนเช่นกัน
ไม่ค่อยมีใครมาจริง
มันเป็นแบบเหมือน private เนาะ
มัน ใช่ไม่ใช่คนไม่ใช่ที่ที่
private สถานที่
tourist เขาจะมาเนาะ
ให้เจอกันใหม่นะคะไว้จะผลิตคลิปดีๆออกมาอีก แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปไหน ฝากติดตามกันด้วย เย้ บ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ แค่สุดๆ